สิเก็บอันนี้คอยไปใส่
เอาเจ้าตู้ติดต่อตู้ร้องเพลง
โอ้ยคือสิร้องแต่หัวปีแท้
เขาก็เริ่มในวันที่1 เมษายนผมเรียนตี
แม่นอยู่หั่นล่ะ
อันนี้มันลาละตัวนี้
มันสิหลาหยังอยู่ข่อยเฮ็ดแจ่วบ่ทันแล้ว
มันลามันสวยหรอมันวันที่11หรอเมื่อ12หรอ
ข่อยเฮ็ดแจ่วบ่ทันได้แล้ว
จังน้อยปฏิบัติสงกรานต์ข่อยปฏิบัติได้ร้องเพลงอีก
วันที่21พุ่น
ป้าตัว
เจ้าสิบ่ร้องจนตายพุ่นติ
โอ้โหร้องจะปากสีกไปแล้วพี่น้อง วันที่21ผลวันนี้เนี่ย
มันบ่ได้หลาได้สวยดิ
บ่ค่อยเป็น เอาออกมาครับให้มันนั่นให้มันต่อได้นะนี่ประมาณนี้
เขาร้องเพลงไว้ลองน้ำห้องก่อนนะ ไปลองน้ำ
นี่มาฟังนี่
งั้นบ่อนุญาตเจ้าคิดว่าเจ้าสิได้ร้องบ่
ครับผม
หืม ตายตายย่อบ่ขึ้นบานนี่
คนละขาเลย
ครับพี่น้องครับเป็นสิ่งที่ฝันหวานมาแต่ไหนอยากฮอดวันสงกรานต์ครับสมัยตะกี้ก็ได้ สมัยแต่เรียนประถมมัธยมพุ่นน่ะ น่านฮอดแต่วันที่13เนี่ยแหมอยากฮอดอยากม่วนอยาก
ให้ถามแน่
เบิ่งอยากเล่นสงกรานต์น่ะแหม
ให้ถามแน่ความฝันบานนี่ฝันแนวใด
ฝันว่าอยากเล่นสงกรานต์มันม่วนน่ะแหม
ม่วนแบบใดเอา
ก็ม่วนตัว การสาดน้ำกันม่วนตัว
ฝันหวานคิดว่าสิได้ไปต้วยแก้มผู้สาวติ
ครับ
โอ้สันดานนี่
ครับพี่น้องครับกับประเพณีนั่นแหละเป็นเบ้าหลอมชีวิตของเราเราก็ต้องทำลงไว้รักษาไว้เนาะกับประเพณี
กินแรง เฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็อยากกินข้าว3 ทุ่มสิได้ลองบ่คาราโอเกะนี่
เออได้ลองยัง
เฮ็ดหยังล่ะอันจังสิ หืม อีหยังล่ะหั่น
สวัสดีครับเอาไปตัดผมใหม่เด้อจะบอกให้
<laughs> ตัดกะซ้ำบ่ตัดพี่น้องมึงแน่ ไผว่าคือยายแดงบ่ท่านประธานถ้าตัดผมสั้นก็นี่จังรอ
บ่ ก็เลยว่ามักทรงนี้
ข่อยบ่มัก
ที่
อย่ามาใกล้ข่อย
ช่วงนี้นะครับพี่น้องครับเท่ดีรอครับ
บ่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 จักเท่หม่องใด
เท่ตัวเนาะ ผมก็จงเจ้ามักที
อืม
เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนทรงใหม่
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
ย่างหน้ากากหมูกิน แก้ม
จะได้ดังละตีไฟ
แล้วก็ ลองเพลงไปน้ำ
ดังละตีไฟ
ย่าง ครับพี่น้องครับเมนูของเราวันนี้ย่างหน้ากากหมูครับพี่น้องสู้กันกินนะครับ
กีแล้ว
ยาได้เถายาได้ อย่าเป็นอย่างเด้อ
โอ้ยก็บ่อยากเป็นหล่ะ
นั่นล่ะเออข่อยพาเจ้าไปปัวไปรักษา คือเก่านั่นล่ะ
เอาปิ้งไปให้มันสุกเอาข้าวโพดมาปิ้งนำแน่เด้อ
จ้า สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกติด ทรงกระใสเขินเขิน
โอ้ย
บ้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด
ดนตรีดังปานนี้ค่อยบ่มา
แม่เจ้า สิหนีลูกติด ก็บ่ได้ผิดกะบุญใดใด ม่วนบ่พี่น้องม่วนบ่
อะไรเท่าดนตรีมันดังโพด
จ้าจ้า
พ่อ
พ่อน้องมันสิติดลิขสิทธิ์เนาะ
แม่น
จ้าครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ
จะไปทางตอนมันแหละนั่นแหละ
หมูสุก หมูสุกแล้วพี่น้องดำปื้อปื้อสร้างเตี้ยแหม่เฮ็ดอีหยังแนวนี่ เอาเลยสุกแล้ว จัดการเชฟ เว้ย
มาพี่น้องครับบาทนี่
กรรมการ
เสร็จแล้วใช่ไหมจ้าสุกแล้วพี่น้องครับ
ฝั่งโน้นนี่
มาครับ
มานี่มาตากล้องมานี่ก็ได้
เดือนมากินข้าวเด้อเดือน
โอ้เงี้ย ชิมดู
เดือนไม่กินข้าวเด้อ
สลองหน้ากากพะนะ ว่าสิร้องคาราโอเกะว่าซั่นก็บ่มีคนเฮ็ดเป็นจะเป็นปึกคัก แซ่บบ่เฒ่าแก้วเผ็ดบ่
แซ่บๆเกี่ยวจะให้เจ็บ
อืม
ชีวิตก็ดำรงไปเฉกแค่นี้เนี่ย แต่ละมือแต่เว้นกระดาษเนาะพี่น้องครับชีวิตคนเฮากับเป็นจังซี่ละ อายุดีแม่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไปเลยตัวรักนะรักนะ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่ยกเป็นแก๊สถึง
โอเค
ยังของ